คุณผู้ชมคะช่วงไอเดียทำเงินในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งไอเดียของการเปลี่ยนแปลงค่ะในธุรกิจนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆวอลเปเปอร์มือถือผูกตามดวงชะตาธุรกิจนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงไอเดียทำเงินค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานเหมือนกันนะครับซึ่งก็ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยเติบโตต่อเนื่องแต่ปัจจุบันเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลเกือบเต็มตัววันนี้จะเป็นอย่างไรผมพาไปดูกันครับ คุณไนท์ครับตอนนี้ฮิตเหลือเกินกับเรื่องของวอลเปเปอร์ผูกตามดวงชะตาจริงๆแล้วมันคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อืม ค่ะ จริงๆหลายคนนะคะก็จะมีความเชื่อเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มือถือถ้าเคยได้ยินกันมานะคะนั่นแหละแบบว่าถ้าใช้เลขนี้เบอร์นี้จะช่วยเสริมเรื่องการงานจะช่วยเสริมดวงความรักอะไรแบบนี้ด้วยการแบบว่าโทรเข้าโทรออกเนี่ยมันเหมือนส่งพลังงานให้กันอะไรประมาณนี้ตัวไอก็เลยมองว่าเอาในเมื่อโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันอะถ้าสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องรางอะไรต่างๆที่จะช่วยเสริมดวงให้เราได้มันก็คงจะดีไม่ใช่น้อยใช่ไหมคะแต่เราคงจะไปแบบว่าแกะชิปข้างหลังเพื่อจะเอามาเป็นเครื่องรางอย่างนี้มันก็คงลำบาก
อ่า อืมครับ อ่า ครับ อ๋อยาก
ใช่แต่ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราไม่ได้ใช้แค่โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวแล้วเพราะในปัจจุบันก็คือเราก็ใช้เล่นโซเชียลทำธุรกรรมต่างๆค้าขายอะไรต่างๆเนี้ยเราก็เลยมองว่าฉะนั้นสิ่งที่มันติดตัวอยู่ตลอดบางคนแบบเข้าห้องน้ำก็ยังต้องเอาติดตัวไปใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเครื่องรางบางทีเราอาจจะถอดอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละสิ่งนี้ก็เลยนำมาสู่การทำวอลเปเปอร์ผูกตามดวงชะตา
ครับ อ่า อ่า ครับ
ตอนนั้นก็คือทำเป็นกระเป๋าก่อนแล้วกระเป๋าก็คือกระเป๋ากับที่คาดผมเนี่ยก็คือลูกค้าเลือกสีเลือกอะไรไม่ได้เลยเลือกได้แค่แบบเดียวเพราะว่า
อื ม
เราใช้เรื่องของศาสตร์ของสีที่ถูกโฉลกอะมาดูดวงให้ลูกค้าว่าคุณลูกค้าเน้นเสริมเรื่องอะไรแล้วต้องทำอะไรให้มันตรงตามดวงชะตาของคุณแต่พอมาเราก็เลยลองมาสวิตช์เปลี่ยนมาเป็นวอลเปเปอร์ตัวนี้นะคะก็กลายเป็นว่าได้เสียงตอบรับค่อนข้างดีมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ
อ่า
โดยที่เราจะแบบผสานทั้งหมดสี่ศาสตร์เข้าด้วยกัน ก็จะมีศาสตร์ของตัวเลข
อื
ที่บอกไป
มครับ
เบอร์มงคลอะไรอย่างเงี้ยเราใส่เข้ามาศาสตร์ของโหราศาสตร์ ก็จะมีเรื่องของวันเดือนปีและเวลาเกิด
อ่า
ต้องเอาเวลาเกิดด้วยนะคะเพราะว่าคนแต่ละคนอ่ะต่อให้พี่เกิดวันเดียวกันกับเพื่อนพี่แต่เกิดคนละเวลาดวงก็ไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า
นั่นแหละแล้วก็ตามด้วยของสีที่ถูกโฉลก และก็ตามด้วยเรื่องของฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าพวกภาพต่างๆที่เราแปะไว้ที่บ้านตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถส่งพลังในการเสริมดวงให้กับเราได้ก็คือเรารวมทั้งหมดสี่ศาสตร์เนี้ยเข้าไว้ด้วยกันในวอลเปเปอร์หนึ่งภาพ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงหรือการมีสิ่งมาเสริมดวงอ่ะทุกอย่างต้องมีการกระทำของเราควบคู่ไปด้วยต่อให้ว่าสิ่งนั้นน่ะที่เอามาเสริมดวงอ่ะดีเลิศขนาดไหนแต่ถ้าการกระทำของเราอ่ะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ทำอะไรอ่ะสิ่งนั้นก็แบบว่าช่วยไม่ได้นะคะเอาเอายกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้งานใหม่ที่ดีและปังกว่าเดิมช่วยจัดวอลให้หน่อยโอเคได้แต่ถ้าลูกค้าได้วอลไปและลูกค้าอยู่เฉยๆไม่ออกไปสมัครงานไม่หางานใหม่ไม่ไปเขียนใบสมัครใหม่ ยังไง ก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือการกระทำเราต้องไปด้วย